โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
พวกเราทุกคน เปรียบได้ดังแสงแห่งความหวัง ช่วยย้ำและช่วยเตือนอยู่ทุกวัน ว่าเรายังมีวันที่สดใส
ดังต้นน้ำที่ไหลให้ความชุ่ม ช่ำให้พลังเราทุกคนได้เรียน
ป้องกันนะครับการทุจริตนะครับในทุกรูปแบบจึงได้บูรณาการความร่วมมือกับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือสำนักงานปปชนะครับในการดำเนินโครงการเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาภายใต้ชื่อโครงการโรงเรียนสุจริตนะครับ เพื่อปลูกฝังให้ครับนักเรียนครูผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษานะครับ ได้มีคุณลักษณะที่สำคัญนะครับของโรงเรียนสุจริตทั้ง ห้า ประการ กิจกรรมการเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย เช่นกิจกรรมบริษัทสร้างการดีนะครับ กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice
เมื่อเวลาผ่าน อาจเข้าใจโลก
เพราะนั้นต้องตรงปกมีมีใครไม่ตรงปกบ้างไหมฮะ หรือว่าตอนถ่ายมันหน้าตาดีในปกหน้าตาดีอะไรประมาณนี้ หรือว่าหน้าตาดีกว่าปก ครับครับโดยรวมก็คงจะตรง ทุกท่านนะครับ คงจะตรงทุกท่านก็คือตรงปกถ้าไม่ตรงเนี่ยท่านก็บอกว่าอาจจะ อาจจะไม่ได้มีชื่อในในนี้ เพราะว่าเนี่ยเราชื่อว่าเขตสุจริตนะเพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่น เป็นคนที่เป็นแบบอย่างได้เป็นตัวอย่างได้
มีผลการประเมินนะคะที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปี และนอกจากนี้ค่ะก็มีพัฒนาการที่เพิ่มขึ้นในทุกๆปีเช่นเดียวกันจากกราฟนะคะ แต่เมื่อวิเคราะห์ค่ะในตัวชี้วัดต่างๆ แล้วเนี่ยยังจะพบว่ามีตัวชี้วัดที่ เจ็ด และตัวชี้วัดที่ แปด ค่ะ ซึ่งเป็นตัวชี้วัดที่ต้องพัฒนาการที่สำคัญอยู่ สอง อย่างด้วยกัน แนวคิดแรกที่ใช้นั่นก็คือทฤษฎีความทันสมัย และส่วนที่สองค่ะ หลังจากที่เราทำนวัตกรรมแล้ว เราก็จะต้องมีการควบคุมกระบวนการในการดำเนินงาน เราจะใช้วง
การจัดทำมาตรการป้องกันความเสี่ยง การทำแผนป้องกันและปราบปรามการทุจริต การจัดทำกิจกรรมเสริมสร้างสุจริตในสำนักงานค่ะ และในปีนี้นะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต ผลการประเมิน ไอ พี เอ ออนไลน์ เราอยู่ในระดับ เอ เอ ที่ยั่งยืน ก็จะมีการขยายผลลงไปสู่โรงเรียน โดยการประเมิน ไอ พี เอ ออนไลน์สถานศึกษา ให้ครบทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โรงเรียน
จนถึงขั้นศึกษาผล วันนี้เราเป็นอย่างไร อนาคตเราต้องการเป็นอย่างไร นี่คือสิ่งที่พวกเราได้พูดคุยกัน จึงเกิดเป็นภูไทยพลัสโมเดล นำนโยบายสู่การปฏิบัติพัฒนางานด้วยความสุข เชิงรุกเป็นหนึ่งเดียว ยึดเหนี่ยวประเพณีวัฒนธรรม เลิศล้ำการบริหาร ทำงานได้สำลิดผลและที่สำคัญก็คือ มากล้นด้วยแรงบันดาลใจของชาวกาฬสินธุ์เขตสามทุกคนที่หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวในการพัฒนางาน ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ ผ่านกระบวนการขั้นตอนในการดำเนินงานต่างๆ ผลที่เกิดกับพวกเราจากการขับเคลื่อน ด้วยความภาคภูมิใจที่สุดนะคะท่านคณะกรรมการคะจากเราเป็นลำดับที่หกของระดับประเทศ และก็ลำดับที่หนึ่งของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งถือว่าเป็นความสำเร็จของเราอย่างยิ่ง ด้วยคะแนนพัฒนาการ ยี่สิบจุดห้าสี่ ค่ะ จากที่เราเคยได้ศูนย์คะแนนในตัวชี้วัดที่สิบนะคะ ค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ขอบคุณ
แสงทองส่อง ทุกคนผ่านเราจะรวมพลังสุจริตให้เป็นหนึ่งเดียว
รัฐบาลมีเจตจำนงมุ่งมั่นที่จะสร้างภาครัฐโปร่งใส และสร้างสังคมไทยปลอดจากการทุจริตคอร์รัปชัน รวมทั้งนำจิตสำนึกและค่านิยมละอายต่อการทุจริตประพฤติมิชอบทุกรูปแบบให้เกิดขึ้น และมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและจริงจัง
โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าคนดีนั้นคงทนตลอดไป โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไรโรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป